ค่ะ
ของหวยออกอีหยังมา
สวัสดีค่ะเจ้าแก้ว ป้าทิพย์ Channel มาหา
ไปแล้ว
เจ้าแก้วได้ตัวไหนเนาะ
ไปนะ
เจ้าแก้วได้เลขได้แนวทางตัวไหน
ไปเอาไปค่ะ
บอกป้าทิพย์ด้วย บอกป้าทิพย์ด้วยป้าทิพย์ขอแนวทาง แนวทางไปฝาก เอฟ ซี
ไปเอาไปค่ะ
ตัวเลขน่ะแนวทางน่ะ ไปฝาก เอฟ ซี
ไปนะ
เจ้าแก้วบอกป้าทิพย์ด้วย เอาตัวแม่นๆนะ
ไปแล้ว
ให้ตัวไหนจ๊ะ
ไปเอาไปค่ะ
ฮะ ป้าทิพย์ฟังไม่ออกพูดใหม่สิเจ้าแก้ว
ไปนะ
บอกป้าทิพย์ด้วยป้าทิพย์ไม่รู้ งวด ที่จะถึงเนี่ยมันจะออกตัวไหน
ไปนะ
เลขจะออกตัวไหน เจ้าแก้วได้แนวทางตัว
โอ้ไปนะโอ้นะโอ้
ฮะ ไปฝาก เอฟ ซี พี่น้องต้องการพี่น้องรอคอย
ไปนะ
บอกบอกป้าทิพย์ด้วย เจ้าแก้วจ๋า เอาบอกป้าทิพย์ชัดๆสิจะได้ ให้ เอฟซี
ไปแล้ว
ฮะ
ไปนะ
บอกบอกป้าทิพย์หน่อย ป้าทิพย์
ไปแล้ว
ป้าทิพย์ฟังไม่ออก พูดใหม่สิ
โอ้ไปนะโอ้นะโอ้ ฮะ
อะไรนะพูดใหม่สิ ป้าทิพย์ฟังไม่ออก อ๋อ ศูนย์ ห้าหกใช่ไหมจ๊ะ เจ้าแก้ว
ไปนะ
โอ้ใช่ ใช่นะ เจ้าแก้วบอกศูนย์ห้าหกค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เจ้าแก้วบอกศูนย์ห้าหก ถามย้ำก็บอกให้ใช่นะ ใช่ใช่ไหมคะ
โอ้ไปหาโทรหา
อืมใช่ใช่ใช่ เจ้าแก้วบอกใช่ใช่ อ่าค่ะ สำหรับ อ่า ท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วเนาะ
ไปต้องของพ่อ
เจ้าแก้วให้โชค อ่าครั้ง
พอแล้ว
เออให้แล้ว เอองวดก่อนก็ให้ถูกเนาะ อืม
ไปนะ
อืมพวกที่มาเอางวดก่อนก็ให้ถูกว่างั้นน่ะ เจ้าแก้วให้ เออ
ไปห้องของ
เจ้าแก้วจะย้ำอีกไหม จะย้ำให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกไหม
พอแล้ว
ฮะ พูดย้ำที อ๋อพอแล้วเหรอ อ๋อพอแล้วพอแล้ว
นะ
เออ เอ่อท่านผู้ชมบอกว่า เอฟ ซี บอกว่ายังไม่ชัดเลย พูดใหม่ดูซิว่าอย่างนั้นน่ะ
ไปนะ
พูดใหม่ดูซิพูดตัวเลขใหม่ดูซิท่านผู้ชมบอก
ไปห้องของพ่อ
ฮะ พูดใหม่สิ
นะ
พูดใหม่สิเจ้าแก้ว
พอแล้ว
อ๋อพอแล้ว อืม พอแล้ว อ๋อให้แล้ว อ๋อเจ้าแก้วบอกว่าให้แล้วตัวเมื่อกี้นี้ศูนย์ห้าหกใช่ไหม
พอแล้ว
อ๋อให้แล้วใช่แล้ว อ๋ออ๋อขอบคุณเจ้าแก้วมากๆนะขอบคุณมากๆนะ
ไป
อ่าขอบคุณเจ้าแก้วมากๆ
พอแล้ว
ค่ะ จ้าโอ้เจ้าแก้วเก่งมากเก่งมากค่ะ ท่านผู้ชมค่ะก็ได้แนวทางจากเจ้าแก้วแล้ว คุยกับเจ้าแก้วบอกให้แล้วศูนย์ หกห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะได้แนวทางแล้วนะคะป้าทิพย์ Channel มา ขอแนวทางกับเจ้าแก้วให้แล้วนะคะ อ่าท่านผู้ชมนะคะ
ไปห้องของพ่อ
ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะทางช่อง
โอ้ไปนะโทรหา
ค่ะฟังเสียงค่ะ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะเจ้าแก้วพูดเก่งมากค่ะ พูดเก่งมากค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะกด คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานะคะแสดงความคิดเห็นเข้ามา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าทิพย์
ให้แล้ว
ให้แล้ว <laughs> ให้แล้วให้แล้วบอกให้แล้วค่ะ โอ้ยหัวเราะอีก <laughs> โอ้ยเจ้าแก้วอารมณ์ดีมาก ขอบคุณเจ้าแก้วนะ อ่า ขอบคุณ
ให้นะ
ขอบคุณมากๆนะเจ้าแก้วนะ ค่ะ
ให้แล้ว
ให้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายฟังแล้วเนาะ อ่าท่านผู้ชมค่ะขอบคุณนกแก้วมากๆค่ะเจ้าแก้วมากๆเป็นแนวเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับเจ้าแก้วให้โชคนะคะ อ่างวดที่แล้วก็ให้ถูกนะคะถูกนะคะ ถูกแล้วนะคะงวดนี้มาตาม ป้าทิพย์ Channel มาตามกับ
ให้แล้ว
เออให้แล้วให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะอย่าลืมป้าทิพย์ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้ อ่ากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ